ทำให้ใครก็ได้ตกหลุมรักคุณในสามวิธีนี้ค่ะ หลายๆคนคิดว่าการตกหลุมรักนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ soulmate เรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกใบนี้นะคะ เราก็หวังว่าเราจะเป็นที่รักของผู้คน วันนี้เรามาลองทำให้ใครต่อใครตกหลุมรักเรากันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คนมักตกหลุมรักคนที่รักตัวเองค่ะ ไม่ใช่หมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ แต่หมายความว่าคนที่รักตัวเองเขาจะสดใสค่ะ มีพลัง ไม่มีเวลานินทาคนอื่น ไม่มีเวลาว่าคนอื่น เขาจะสนใจกับการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการลงคอร์สเรียนออนไลน์ สวยขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น หมกมุ่นนะคะ โฟกัสกับเรื่องเป้าหมายความฝันของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจเป็นของตัวเองนะคะ อย่าคิดว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปเนี่ย จะทำให้เขาไม่ชอบคุณนะคะ เขามองคุณด้วยความประทับใจ แล้วก็เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่น คุณเป็นผู้ชายที่มีเป้าหมาย เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดใจเกินต้านทาน ไม่มีใครค่ะอยากอยู่กับคนที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีใครค่ะอยากอยู่กับคนที่เป็นปัญหาไม่รักตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ไม่รักสุขภาพ ไม่รักการงาน เพราะฉะนั้นคนตกหลุมรักคนที่รักตัวเองค่ะ ข้อที่สอง การที่ใครสักคนหนึ่งจะตกหลุมรักคุณในสถานการณ์ต่างๆ เป็นเพราะคุณนั้นอยู่ในบรรยากาศที่ดีกับเขาค่ะ อย่าไปคุยแข่งเขานะคะ ว่าคุณเก่งกว่าเขาแค่ไหน หรือนั่งโอ้อวดตัวเองทั้งวัน เพราะมันจะเป็นอะไรที่เสียเวลามาก แต่คนเนี่ยอยากให้เราเนี่ยให้ความสนใจกับเขา เช่น คุณมีอะไรที่เป็นจุดเด่น ชื่นชมเขา ฟังเขาค่ะ แล้วบอกว่าเขาพิเศษและสำคัญกับคุณแค่ไหน รวมถึงบอกว่าเขามีอะไรที่เป็นคุณสมบัติพิเศษที่ยังไม่มีใครค้นพบ แต่คุณกลับค้นพบเนี่ย เขาจะรู้สึกถึงความ special ว่า เอ๊ะ ฉันอยู่มาร้อยวันพันปี ก็ไม่ได้ว่ามีใครจะมาเห็นอะไรดีๆจากฉันนะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่เห็นอะไรดีๆของฉัน แล้วฉันก็รู้สึกว่าอยู่ใกล้ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้ ฉันรู้สึกสบายใจเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่ามีคุณค่า ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนสำคัญ นี่แหละค่ะ ไฮไลท์ของใครสักคนหนึ่งที่จะตกหลุมรักคุณคือ คุณทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่อยู่กับคุณ เขาดีขึ้น เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเป็นคนที่เห็นความสำคัญของตัวเอง และเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ เพราะคุณเห็นความพิเศษในตัวเขาค่ะ อันนี้เป็นมนต์เสน่ห์เลยนะคะ อย่ามัวแต่นั่งคุยเรื่องตัวเองนะคะ หัดใส่ใจเขาซะบ้างค่ะว่าเขามีอะไรที่เป็นจุดเด่น มันจะทำให้เขาตกหลุมรักคุณค่ะ สุดท้ายข้อที่สามนะคะ ใครสักคนจะตกหลุมรักคุณ เมื่อคุณแสดงออกว่าคุณมีความสนใจตัวเขาก่อนค่ะ บางคนก็ซ่อนเร้นเนาะ ซ่อนตัวแบบจะชอบใคร อันนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่คู่รักนะ อาจจะเหมือนเพื่อนคู่ค้าธุรกิจเนี่ย ให้แสดงความชอบพอต่อคนคนนั้นไปเลยนะคะ ว่าเออเราชอบเขานะที่เขาเก่ง เรามีความประทับใจตัวเขานะ มันจะเป็นประตูเปิดสู่ความรักเลยนะคะ ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดี เราจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเพื่อนกันก็สามารถทำได้หมดเนาะ ทำให้มันโอเพนเข้าไว้เนี่ย มันก็ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเชื่อมกระชับสัมพันธไมตรีนั่นเองค่ะ รักใครชอบใครอย่ามัวเก็บเงียบนะคะ แสดงออกให้เขารู้บ้างว่าคุณประทับใจในตัวเขา คุณชอบเขา และคุณรักเขามากแค่ไหนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการเปิดประตูความรักที่มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ และแน่นอนค่ะว่าดวงตานะคะ คือหน้าต่างของประตูหัวใจนะคะ อย่าลืมเวลาที่คุณสื่อสารกับใคร eye contact กับเขา มีการสบตาเขาด้วยความจริงใจ ส่งผ่านความรักความปรารถนาดีความใส่ใจของคุณผ่านดวงตาของคุณเข้าสู่ดวงตาของเขานะคะ มีการทำวิจัยนะคะบอกว่าให้ผู้หญิงผู้ชายแปลกหน้าเนี่ยนะคะมาจ้องตากันประมาณสองนาทีปรากฏว่าภายหลังเนี่ยมีคู่ที่ได้สบตากันจำนวนหนึ่งเนี่ยตกหลุมรักเอาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ว่าไม่ได้นะคะ เรื่องของความรักเป็นเรื่องที่สนุกท้าทายและเราควรจะเรียนรู้ค่ะทำให้ใครก็ได้ตกหลุมรักคุณนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองค่ะว่าได้ผลดีและทำให้เราเนี่ยมีเพื่อนใหม่ หรือว่ามีคนรักที่ดีได้แน่นอนค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ถ้าเห็นว่าดีนะคะ ก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ และถ้าคิดว่าสามข้อนี้เป็นตัวคุณอยู่แล้วก็เขียนสามผ่านมาอวดอาจารย์เปิ้ลนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์เกินใจต้านทานใครๆก็ตกหลุมรักคุณนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขขอให้ความรักจงเจริญความรักเป็นสิ่งสวยงามจำไว้นะคะว่าคุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุด คุณคู่ควรคุณเหมาะสมกับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ